สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มาพบมาพ้อกับบ่าวปะบู ในช่องฮักเด้อบ้านเฮาคือเก่าครับผม สำหรับคลิปนี้บ่าวปะบู สิมาแชร์ความรู้ แชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องเฮาได้ ฟังนะครับผม เกี่ยวกับ เรื่องไสบืองัวที่ว่า เพิ่นเป็นไสบือเน่า ตอนที่ไสบือเพิ่นหลุดใหม่ๆครับผมเกิดจากสาเหตุอีหยัง มาฟังไปพร้อมกันนะครับพรีเซนเตอร์เฮามื้อนี้ก็เป็น น้องธันวานะครับ ตัวนี้ครับผมนี่แหละครับน้องธันวาครับ เพิ่นนอนพอดีครับบ้านนี้ เพิ่นเกิดตอนเดือนธันวาก็เลยใส่ชื่อให้เพิ่นเป็นน้องธันวาครับผมตัวผู้นะครับเป็นเพศผู้ สำหรับของเคสของน้องธันวาที่ว่าเกิดไสบือเน่าตอน ที่เพิ่นออกมาได้ อาทิตย์หนึ่งเนาะครับผม คือ ตอนนั้นอยู่ในช่วงของเดือนธันวาเฮาก็เกี่ยวข้าวแล้วล่ะครับแต่ว่าพื้นที่บางพื้นที่ของบ้านเฮาอาจสิบ่ทันได้ว่าเกี่ยว บ่ทันได้ปล่อยคอกว่าง่ายครับผมบ่ทันได้ปล่อยที่ว่าให้ไปกินตามทุ่งเพราะว่าบางทีเขาเจ้าก็ บ่ให้ลงเพราะว่าเขาเจ้าสิเอาเฟืองไว้ถ้าอัดเนาะครับอัดก่อนครับผมเพราะว่าเขาเจ้ากำลังบ่ทันได้ลงก็เลยยังได้ขังคอกอยู่ บัดในช่วงเพิ่นออกพอดีใหม่ๆคอกก็ยังแบบว่ามีหม่องแฉะแหน่หรือว่าหม่อง แห้งก็มีครับผม พอเพิ่นออกมาใหม่ๆบัดนี้ ตอนนั้นบ่าวบาบูผัดบ่ได้ ตัด สายบือเพิ่นออกเลยนะครับมันผัดยาวเนาะตามปกติเลยนั่น งัวที่ออกมาใหม่นี่สะดือเพิ่นสิยาวเติบเด้อครับพี่น้อง บัดนี้ คือแต่เก่านั่น ปศุสัตว์ที่ว่าเพิ่นเคยมาแนะนำให้เพิ่นให้ตัด ให้มัน ตัดให้ยาวลงมาอยู่กว่าท้องนี่ประมาณต่ำลงมาจากท้องนี่ประมาณ2ข้อนิ้วถึง3ข้อนิ้วครับพี่น้อง พ่อแม่เพิ่นบ่ได้ สิเลียแล้วก็บ่สามารถกระตุก ได้ครับหมายความว่าแม่เพิ่นยามเพิ่นเลียนี่เพิ่นสิเอาลิ้นไปพันๆหม่องอัน สะดือเพิ่นเนาะครับเดี๋ยวเฮาก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิกระตุกแรงบ่แต่ว่าในเคสของ น้องธันวานี่เพิ่น พอ เลียดูๆแล้วบาดเป็นเพิ่นเกิดการอักเสบเกิดขึ้นไหมครับเพราะว่าธรรมดาของงัวผมก็บ่ฮู้เนาะว่ามันสิคือกันซุโตบ่ แต่ว่าที่ผ่านๆมาผมเห็นประมาณเต็มที่ก็ประมาณ6มื้อ สะดือเพิ่นสิหลุดนะครับผม แต่ว่าในของน้องธันวาประมาณมื้อที่9จะหลุดนะครับ เพราะว่าในช่วงที่ว่า9มื้อนี่ผมสังเกตว่าไสบือเพิ่นสิบ่ค่อยแห้งดีครับพี่น้องตามธรรมดานี่ 3-4 มื้อสะดือเพิ่นสิแห้งไปเลยเด้อครับค่อยๆแห้งแล้วก็ประมาณมื้อเต็มที่ก็อาทิตย์หนึ่งก็สิหลุดแล้วครับผม สำหรับเคสของเพิ่นเนาะเคสของอันน้องธันวาครับผมน้องธันวาครับ เดี๋ยวพอหลุดมื้อที่เก้าผมก็เลยว่าเพิ่นคือสิปกติทั่วไปที่ว่าผ่านๆมาเนาะครับที่ว่าเพิ่น ออกที่ผ่านมา2ตัว3ตัวผ่านมานะครับ ผมก็เลยบ่ได้ เอะใจอีหยังแต่ว่าฮู้แต่ว่าหม้องแผลที่สะดือเพิ่นหลุดนั่นเป็นสีบวมๆครับพี่น้อง ฮู้อยู่ว่าเป็นบวมๆแต่ว่าคิดว่ามันก็สิค่อยหายไปเองนะครับบัดนี้ ก็เลยผ่านไปประมาณอาทิตย์หนึ่งหลังจากเพิ่นหลุดแล้วนะครับ หลังจากเก้ามื้อผ่านไปอาทิตย์หนึ่งครับผมบัดมาเบิ่งอีกว่าสังเกตว่าเป็นหยังน้องธันวาเพิ่นคือยังมักสิเอาแต่ ขาเพิ่นไป สะกิดสะกิดหรือว่าไปขวดๆหม้องสะดืออยู่เลยนะครับแต่ก็มักให้แม่เลียอยู่ตลอด หรือว่าเพิ่นนั่นเป็นหยังน้อบาดมันเลยผิดสังเกตนะครับพี่น้อง แม่บ้านก็เลยไปบอกผมว่า ไปเบิ่ง ท่านว่าเนี่ยนะว่ามันเป็นจังไดว่าซั่นแม่บ้านเพิ่นก็ว่านะครับผมก็เลยมาเบิ่งมาเปิดบ้านนี้ช่วง สิเห็นแท้ๆนั่นคือช่วงยามมื้อแลงครับพี่น้องหลังจากที่เพราะว่าส่วนมากบ่าวปะบูสิให้งัวน้อยเพิ่นสิบ่ได้อยู่นำแม่นะครับสิ ออกมานอนข้างนอกร่วมกันครับผมสิมานอนอยู่หม้องเดินมันเถาะช่วงหน้าหนาวเพิ่นก็มานอนหุ้มกันเนาะ ก็เลยมาสังเกตน้องท่านว่า หม้องใส่บือเพิ่นครับ เพิ่นนอนลงก็เลยเปิดเบิ่งเอาไฟฉายส่องเบิ่งพี่น้องโอ้ย แนมเข้าไป เป็น หนอนครับผมเป็นหนอนไตอยู่ยะในหันครับบ่ฮู้ว่าจักสิหลายบ่หลายเนาะในท้องในช่องในบือนะครับ บางท่านอาจสิ เคยสิเป็นเนาะครับอาการแบบคือจังของอัน บ่าวปะบูครับผมในเขตของอันน้องท่านว่านี่ครับ บัดนี้ ตามธรรมดาผมก็ล้างมาตลอดละแม่บ้านเพิ่นล้างตลอด สิล้างใส่เบือเพิ่นในช่วงเช้าครับผม รอบๆใส่บือเพิ่นล่ะตอนตั้งแต่บ่ทันหลุดแล้วก็ล้างตอนที่ว่าหลุดแล้วจนแผลหายดีครับผม แต่ว่า เคสของน้องธันวานี่รอบนี้ผมบ่ได้ใส่อันที่ว่ามันเป็นผงไหมพี่น้อง ผงที่ใส่อัน ให้บ่มีพวกหนอนแมลงนะครับผมก็จำชื่อบ่ได้เนาะว่ามันผงอีหยัง คันพี่น้อง พอฮู้ว่าเป็นผงชื่อผงอีหยังก็คอมเมนต์เข้ามาได้เด้อครับว่ามันผงชื่อผงชื่อหยังผมก็จำบ่ได้ครับผมเพื่อให้เป็นแบบว่าวิทยาทานหรือว่าเพื่อพี่น้องผู้อื่นเพิ่นสิไปใช้ต่อแต่ว่าใช้ได้ดีเด้อครับพี่น้อง มันเป็นผมแต่ผมจำได้ว่ามันเป็นแบบว่าฆ่าพวกแมลงฆ่าหนอนประมาณนั้นนะครับผม เอาผงตัวนั้นเป็นนั่นล่ะครับ หยอดเข้าไปในช่องที่ว่าเป็นนั่นสะดือเพิ่นครับที่ว่าสะดือหลุดเนาะ บานตื่นเช้ามาหนอนออกมาตายไหมครับพี่น้องโอ้ผมก็เลยว่าป๊าดหนอนก็ย้อนหมอคันดอกเนาะน้องท่านว่าเถาอันเพิ่นคันไหมครับ การรักษากันอยู่โดนเติบเด้อครับประมาณจักก็ที่ว่าโดนก็ประมาณจักอาทิตย์กว่าๆครับผมแผลเพิ่นจังค่อยๆที่ว่า อยู่สะดือเพิ่นเนาะครับค่อยๆหายค่อยๆหุบเข้าหุบเข้าเรื่อยๆนะครับเป็นเลยเป็นแผลดีไปเรื่อยๆนะ แต่ว่าผมก็ถาม คุณหมอที่ว่าเพิ่นมาฉีดยาให้อยู่ว่ามันสิเป็นอันตรายบ่หมอเพิ่นก็ว่าถามว่าอันตรายบ่ก็อันตรายอยู่เดะครับเพราะว่าคันเราบ่รักษาต่อเนื่อง มันสิเกิดให้แบบว่าเป็น เฮ็ดให้งัวเป็นเฮาเป็นสะดือ อักเสบหรือว่าเป็นหนองข้างใน โดนไปมันก็สิได้ผ่าหรือว่าเขาเอิ้นว่าบางคนเขาเจ้าก็ว่าสะดือจุ่นนะครับผม คันบ่ฟ้าวรักษามันก็สิยากคันมันใหญ่ขึ้นมานะครับแต่ว่าเพิ่นว่ามันก็หายอยู่ก็บ่ได้รุนแรงแต่ว่าก็ มันอาจจะเกิดการติดเชื้อนะครับสำหรับเคสนี้นะผมก็ถ้าเลี้ยงงัวมาผมก็ตะพอเนาะครับก็ซ้ำมือใหม่ผู้หนึงคือกันครับผม ก็เลยว่ามาเฮ็ดคลิปนี้ให้พี่น้องมาแชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องเฮาได้ ฮู้เหมือนกันนะผมว่านะเพราะว่าเพื่อพี่น้อง บางท่านอาจสิเป็นคือเคสของบ่าวบาบูก็สิมีหรือว่าบางท่านก็อาจสิบ่ทันได้เป็นเพื่อเอาไปเป็นวิทยาทานหรือว่า ได้ไปแบบว่า อยู่นำคอกนำฟาร์มของเจ้าของประมาณนั้นครับผมแบบว่าไปรักษาหรือว่าฮู้ทันท่วงทีประมาณนั้นนะครับงัวเฮาจังสิบ่ได้เป็นแบบว่าคือเขตของอันน้องธันวาของคอกบ่าวปะบูนะครับผม สำหรับคลิปหน้าสิเป็นแบบว่ามาแชร์ประสบการณ์เรื่องใดบ่าวปะบูก็สินำมา ฝากพี่ตอนน้องคือเก่าเด้อครับผม จังไดคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กด Subscribe ฝากติดตาม บ่าวปะบู ในช่องฮักเด้อบ้านเฮาในเด้อครับผม จังไดก็ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจังสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆเข้ามาให้พี่น้องได้รับชมครับผมสำหรับคลิปนี้ บ่าวปะบูก็ขอ จบไว้เพียงส่ำนี้เนาะครับผมสำหรับคลิปหน้าก็ฝากติดตามในเด้อครับ สวัสดีครับ